ในช่วงนี้นะครับเซ็ตเป็นตลาดขาขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านเข้าไปดูในเรื่องของการซื้อสุทธิของนักลงทุนแล้วเนี่ยในแง่ของ Fund Flow แหละท่านจะเห็นนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยต่างชาติซื้อมากกว่าขายครับเซ็ตขึ้นในรอบนี้ขึ้นจากการซื้ออย่างต่อเนื่องของต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่เรา จะสนใจคือหุ้นที่ต่างชาติซื้อครับ คำถามก็มีอยู่ที่ว่า แล้วต่างชาติซื้อหุ้นอะไรล่ะ มีวิธีการจะดูไหม วิธีการอย่างง่ายนะครับที่เราจะดูว่าต่างชาติซื้อหุ้นอะไร ให้เรามาดูหัวข้อ NVDR ครับ เรากด NVDR เข้าไป เราจะเห็นเลยนะครับ มันจะขึ้นเรียงลำดับขึ้นมาเลยนะครับ ในภาพหลักตอนนี้คือการเรียงลำดับโดยใช้หุ้นที่มีการซื้อสุทธิสูงสุด ในกระดาน NVDR ครับ ซึ่งในพวกนี้เราก็หุ้นพวกนี้นะครับไปไล่ดูกราฟอีกที แต่ก่อนจะไปไล่ดูกราฟเนี่ยผมจะให้มีวิธีดู สอง แบบนะครับ ถ้าท่านจะดูแบบระยะวันต่อวันเนี่ยท่านก็ดูกราฟที่เขียนว่าเป็นระดับ NVDR ระดับ หนึ่ง วันหรือ หนึ่ง day นะครับ แต่ท่านอยากจะดูภาพที่อาจจะเป็นภาพหลายวันนิดนึงเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นภาพที่แม่นกว่าการดูแบบวันต่อวันเนี่ยให้ท่านมาดู ห้า day หรือ ห้า ดี ครับ มันก็จะได้หุ้นที่มีการซื้อสะสมในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา ที่เป็นประมาณสูงสุดจากมากไปน้อยนั่นเอง พอได้หุ้นมาแล้วทำไงต่อ ได้หุ้นมาแล้วเนี่ยท่านก็มาดูกราฟแหละครับว่าจังหวะของการเข้าเนี่ยมันควรจะเข้าตอนไหนหรือเข้าอย่างไรนะครับ ผมไม่อยากให้ท่านดูแนวโน้มใหญ่ก่อนนะครับ โดยการอาจจะเปิดภาพแล้วก็มาไล่ดูเส้นค่าเฉลี่ยพวก สิบ วัน ยี่สิบห้า วันนะครับ แล้วมาดูซิว่าหุ้นของเราเนี่ยที่มันติดโผมาตรงนี้ว่าต่างชาติซื้อในช่วง ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ในแง่ของการดูในเชิงกราฟระดับ สิบ วัน ยี่สิบห้า วันเนี่ยมันเป็นขึ้นมานานแล้วหรือยังนะครับ อย่างภาพนี้จะเห็นนะครับว่าหุ้นตัวอย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นขึ้นจริงนะครับ แต่ขาขึ้นมานานแล้วเนี่ยไม่ใช่ขาขึ้นต้นรอบนะครับ เราก็มาไล่ดูตัวต่อไป ขึ้นเป็นเดือนแล้วไม่เอา เราก็ไปหาหุ้นถัดไป เราก็มาดูอย่างหุ้นตัวนี้เห็นว่าหุ้นตัวนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะ แต่จังหวะในการซื้อเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าก็อย่าลืมดูสัญญาณ overbought oversold ไว้หน่อย ว่าเราจะเข้าตรงไหนนะครับ แน่แล้วครับ ถ้า overbought มากเราก็ยังไม่เข้าทันที เราจะรอให้สัญญาณคลายความ overbought หรือย่อตัวค่าแนวรับก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับทำแบบนี้ครับกับหุ้นที่เราเห็นในการ NVDR ถ้าท่านไม่ชอบค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน ท่านบอกว่าเอามันมันช้าไปหน่อยนะ ท่านอาจจะมาใช้ ภาพเส้นค่าเฉลี่ย ห้า วัน สิบ วันแทนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการดูเกณฑ์ของการที่ว่าเอ้ยฉันจะเล่นรอบ ห้า วัน สิบ วันอ่ะฉันจะเข้าตรงไหน ท่านก็มาเปิดในภาพที่มีค่าเฉลี่ย ห้า วัน สิบ วัน แล้วก็ไปคลิกที่ตัวหุ้นของเราเพื่อมาดูอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่อย่าลืมดูนะครับ ดูระยะกลาง สิบ วัน ยี่สิบห้า วัน เอ็ม ซี ดี ก่อน แล้วค่อยมาดูระยะสั้นที่จะมีค่าเฉลี่ย ห้า วัน สิบ วัน และ Stochastic เพื่อดูจังหวะในการเข้าออก เราก็พยายามที่จะไม่ไปไล่มากตอนที่หุ้นของเขา overbought มากๆ หรือ bought เยอะๆนะครับ